เริ่มจากสามพันสี่พันห้าพันแม่นบ่เสียนาย
สองตัวนี่แล้วว่าเดี๋ยวตัวละเก้าพันครับ
เริ่มต้นได้เงินได้เงินประโยชน์ได้เงินทักษิณแล้ว
สามพันสี่พันห้าพัน
ครับครับ
มีเบิดแต่ว่าเพิ่นบ่มีเวลาไปส่งพี่น้องทางสำโรง
พอมีเวลา
เพราะว่า
เมื่อนี่ก็ไป
ขายมื้อนี้มื้ออื่นก็ไปซื้อไหมมาขายอีก
บ่แล้วนี่ตีเมื่อหอดนี่ก็ไปซื้ออีกแล้ว
อืมแน่เมื่อหอนเฮือนก็ไปซื้ออีกแล้วพี่น้องเพิ่นบ่มีเวลาส่ง น้อยๆก็สามสี่พันห้าพันมีเบิด สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เช้าวันพุธที่ สิบแปด กันยายน อยู่กับบรรยากาศการซื้อขายตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบอุบลราชธานีพี่น้อง นัดวันอาทิตย์บ่ได้มาไทยพี่น้องเบิงฝนตกแห้งน้ำท่วมสนามพี่น้อง เลยบ่ได้มา เอามื้อนี้สิมาอัปเดตราคางัวให้พี่น้องเบิง นัดวันพุธส่วนมากที่มีแต่ใน ห้อยเพิ่นซื้อกันเองเลยพี่น้อง ราคามันก็จิกถือแต่ว่างัวมันหน่อยเนี่ย ก็จะในห้อยเป็นซื้อไปขายต่อ อ้าวไปพี่น้องไปอัปเดตราคาที่เป็นยังไงมื้อนี้
ได้ของเถื่อนแล้วบ่เอาให้เฮ็ดนะ
คือได้ของเด็ดให้มื้อนี้
เด็ดอยู่ครับ สามหมื่นห้าพันหาครับคู่นี้ครับ
แม่แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับแม่สมสามเดือนครับ
เบิ่งให้เบิ่งจักบาทเนี่ยพอดีพี่น้อง เอฟ ซี มันคอมเมนต์มาจากเบิ่ง ชาโลลี่พี่น้องหัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูกลูกตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ตัวแม่
สามหมื่นเท่าไดก่อ
ห้าพันห้าร้อย
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยเม็ดสามสิบได้แม่เพิ่น เงา จักลูกแล้ว
งวดลูกแรกครับ
ลูกแล้ว สามหมื่นห้าพันห้าร้อยลูกจักบาท
ลูกบอกขั้นแยกหมื่นห้าพันหาครับ
ถ้าแยกหมื่นห้าพันห้าโอ้งาม หย่อนแสงไปทางพี่ ไผ่สุดยอด สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท ใครสนใจ แม่สีใดสีมาตรฐาน ลูกแรกคนว่าท้อง สามเดือน
แม่นท้องสามเดือนครับ
สมยังไง
ฮะ
สมเล่หรือบามัน
สายขอก
สมบามันหรือสมเล่ สมบามันอ้าว
คือบ่โทรบอกเราเรียนกลับเข้ามา เขามาต้นบ่อืดถ่าเด้เนาะ
ใครสนใจก็ติดต่อเพิ่นมาสามหมื่นกว่าบาทลูกหมื่นห้า แม่กับหมื่นกว่าบาทคือกันหมื่นหกหมื่นเจ็ด
ฝนบ่ตกมาเนาะพ่อใหญ่เนาะถ้าฝนตกบ่มาไกล
สวัสดีครับ บัวมาไก่มาโทรไปมาโทรไป
ศูนย์แปดสี่ ศูนย์สองเก้าหนึ่งสามสองเจ็ด
เอออ้าวไอ้มักก็ติดต่อมาหาของถึกมือนี่ ได้ล่ะ บ่ได้เอามา
บ่ครับไปซื้อขายในตลาดเด้อ
หาในตลาด เอา นัดวันพุธ นัดร่วม
พ่อใหญ่สบายดีตัว
สบายดีอยู่สบายดีนัดร่วมเซียน มื้อนี้นัดวันพุธนัดร่วมเซียน ไฟมีฝีมือก็ได้ของถึกเนาะ
ครับผมครับผม
เอา <laughs> เวียนเป็นสื่องัวแม่ใหญ่ๆงามๆ
เอาเบิ่ง ไหน
ต้องให้จักบาท
ตัวนอนผู้นี้เหี่ยวบอกไปเลย
ต้องให้จักบาทใหญ่ๆไงสิ
ไปมือเปียก
หัว
ทุกตาย
ใหญ่ๆมันให้จักบาทใหญ่ๆเนี่ยมัน
พอได้
รักได้มันให้นี่
เอาสิเฮ้ย
ตัวนี้งัวข่อยละตัวนี้
โอ้น้องเจ้า เขาให้หมื่นเท่าใด
มันเขาก็สมในเดือนกลัวเขาเขาให้สองหมื่นข่อยลุก
เขาให้หมื่นเท่าใด นี่แม่เวียดนี่แม่
ตัวนี้บ่หู
เวียดว่าเวียดว่าให้หมื่น
เพราะอันเขาให้สองหมื่นหลายคนละละก็บ่ขาย
เออแม่ม่านของพ่อใหญ่รัฐ
อันห้องห้องเดือนกลัว
สอง
บอนบอนตัวท้องตัวท้องบอนกล้าตรวจ
สองกันสองลูก
งัวลูกแรกนี่ลูกสองงามานี่
อืมลูกสองกำลัง
กำลังสมนี่
โอ้เรื่องคัก เม็ดสี่สิบกว่ากว่า ใช้ตำหนิมัน
บ่มีบ่มีตัวนี้
ประกัน
ตัวนี้บ่มี
ประกันให้
ประกันให้ตัวนี้บ่มี
ท้องจักเดือนเกาะ
เดือนกลัวเขาก็สมเดือนกลัวสมมาหลอดนั่นล่ะ
อืม
ห้องเดือนกลัว
สองหมื่นเท่าได้ก็อยากได้
ห้องลูกแรก จะได้สองหมื่นสองห้าร้อย
สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทต่อรองได้คันว่าอยากได้
ได้ได้เยอะหน่อย
อันนี้ก็แม่ท้องเจ้า
บ่ตัวนี้บ่ฮู้จัก จักของไผตัวนี้
ใส่ใส่มีเท่าใดอีกมีเท่านั้น
ว่าตัวมันขายแล้ว
พอสืบเพราะว่ามีตัวเดียวแค่แขนนี่
ตัวเดียวตัวนี้
โอ้ กินแขนแขนเลยมั้ยนี่
กับบ่แขนดอก <laughs> มันได้ขาย
อ๋อพอจากได้แม่มัน สีใหญ่โอ้สีใหญ่บัดตัวใหญ่สีงาม บ่มีตำหนิของพ่อใหญ่รัดเอา
บ่มีตำหยังอ่ะมีตำหยัง
เบอร์โทรไว้เบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งหกหนึ่งแปดที่เก่าหั่นละ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
หนึ่งหกหนึ่งแปดที่เก่าหั่นละ
อืม มือนี้บ่ทันเมาตัว
บ่บ่
อืมขายงวดได้ก่อนเนาะ
ขายงองอก่อน
เออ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 อุ้ยราคาจังได
แล้วก็หกหมื่นปลายคน
โอ้ยงวดจังไดจังไงราคาหกใบไปเท่าใด
ไปไปหาพันคน
หกหมื่นห้าพันพี่น้อง
ขายอยู่
สองเมตรอยู่ดอกสูง ห้วยเนื้อมันสิบ่ตันหนึ่งหุ่นบ่ สูงใหญ่พี่น้องสองเมตรอยู่ดอกสูง คุณมาแล้วบ่ คุณมาแล้วบ่นี่ คุณมาแน่แล้วบ่
บ่ได้ขุนเลย
โอ้คัก
งัวธรรมชาติงัวธรรมชาติ
สูงใหญ่เนื้อขนาดนั้นจะนอกมันก็สิบกิโลล่ะ
ว่ามันสิเศร้าอยู่บ่อยู่บ่
หวานแปดร้อยขึ้นไม่ได้งัวตัวนี้
โคตรแห้งเนาะ น้อยผู้หนึ่งอ่านใส่ตันผู้หนึ่งว่าแปดร้อย <laughs> สูงใหญ่ขนาดไปจากไหนงัวใหญ่ไปเห็ดเนื้อพี่น้อง ไปมีงานใหญ่ๆหกหมื่นห้าเพิ่นว่า สุดยอด แต่กี้เป็นพ่อพันธุ์บ่ใหญ่
แม่น
อืม
เพิ่นเอามาคุ้มฝูง
บัดนี้โละแล้ว
หัวหัวคุ้ม
มันขึ้นว่าแม่บ่ได้
เออโละแล้วมันใหญ่มันอ้วน มันใหญ่มันอ้วน
ใกล้บ้านไปได้ดิ
ว่าแม่ก็ล้มเบิดแล้ว ใหญ่ปะนี่
มันแก่ตัวมันเสื่อมมาได้มันหกปีกว่าแล้ว
มันได้อยู่แต่ว่ามันซ้ำกันกับคนนั่นน่ะ
เออเบิดสภาพคือเจ้าของมันนี่ล่ะ
แม่น
ห่วยยังไงยังว่าแม่นบ่บ่ฮึดว่าเมียตัวนี้
เงือกจะนั้น
นี่นี่นี่กับบูซ่าดอก
ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่นอยากได้มีเบอร์โทรไว้นำอยู่บ่
โอ้ยมีมันว่าท่านหอดปันน่ะน้องมันสิได้ขายอยู่
เออสิได้ขายเดี๋ยวนี้แล้วกันเขาให้เท่าไหร่
ก็ให้ห้าแปด
ให้ห้าแปด อดบ่ได้ดอกขายแท้แล้วเนาะ เขาให้ห้าแปดพี่น้องสูงใหญ่เนื้อขนาดเลย อดบ่ได้ดอกได้ขายแท้ขายแท้อยู่ดอก เอามาขายพอแห้งล่ะ
ขายแล้ว
นี่ไรแต่เวียดสิ เบิ่งของพ่อใหญ่พ่อยจักบาทก่อน พ่อใหญ่พ่อยได้ยังมาพ่อใหญ่พ่อย พ่อใหญ่พ่อยได้ยังมา
เท่าไหร่ซื้อเต็มที่โลด เท่าไหร่
มาสาวน้อยๆคอรอแค่แหละ
นี่
เหลือจักตัว
หมื่นหนึ่งห้อง
หมื่นหนึ่ง
ต่อได้ ต้นนั้นห้องสองหมื่นสอง
ตามสภาพมัน
อืม
อืม หมื่นหนึ่ง เงา
วงดี
สูงดี
โอ้ยบารมีไปถึงเขา
ข้อไล่ตำใส่ห้วยหูได้
ต้นนั้นหูต้นนั้นสองหมื่นสอง
ข้อไล่ตำใส่พันเบื้อเรื่องกับบ่จากปันไหนกับตามราคาสภาพหมื่นหนึ่ง
ต่อได้
โอ้เอาไปเลี้ยงดูเลี้ยงบ่ เนาะ ดูเลี้ยงบ่นี่
สองหมื่นสองเด้อพอห้องต่อได้
โอ้ยเพื่อนนี่มันสิได้ผสมเลยตัวนี้
อืม หมื่น สี่สิบบาท
สายหู
สายหูสองหมื่นสองห้องต่อได้
เมียมัน
ครับ
ก็สิว่าคันมันบ่ม่านมันสิบ่น่าจะฮอดสองหมื่นคิดว่านะ
ก็จะขายราคาเนื้อนี่ล่ะ
เออ
มันประมาณก็สร้างทำพอได้ขาย
ราคาเนื้อครับเกือบสองหมื่น
ครับ ที่ใจมีเลยสองหมื่น
จากได้สองหมื่นก็จากได้เอาไปเลี้ยงไว้
ห้องไปสองหมื่นสองว่าให้ใจมี
ดูบาสินอันนี้ไทย ใหญ่ หูแบบงาม
ครับ
ใครอยากได้เอาไปเลี้ยงเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าหก แปดสามหนึ่งเก้าแปดสี่หก เนี่ยพ่อตัวหมู
หมื่นหนึ่งมันก็พ่อเก่าแล้วมันก็พ่อเลี้ยงแล้วหมื่นหนึ่งต่อแล้ว
ห้องครับเลยหมื่นหนึ่งยังจะต่อได้อยู่
บ่พื้นต่อแล้วก็ เจ็ดแปดพัน เนาะ คิดว่าเนาะ
คือว่าเย้าเก่าสิบหาเลยว่ะ
ว้าย รถบ่ได้หลายมันตัวใหญ่ เออก็แล้วแต่ต่อแล้วแล้วแต่ฝีมือกันต่อแล้วเนาะอืม บ่เก่งก็ได้ ได้ถือ
ครับ
ต่อคือเวียดนี่แฮงได้แปดพันต่อคือเวียดแม่นบ่
ครับ
<laughs> คิดว่าได้เนาะ
ครับ
อืมพี่น้องทั้งสำโรง ตัวละ สองพัน สามพัน พี่น้องอยากได้เบอร์โทรเพิ่นเพิ่นบ่เหลือเมื่อเด้อพี่น้องฟังทางสำโรงขายเบิด เพราะว่ามือต่อไปเพิ่นก็ไปตลาด ก็เลยบ่มีเวลาไปส่ง
ห้าสิบสามร้อย
เริ่มจาก สามพัน สี่พัน ห้าพัน แม่นบ่เสียนาย
สองตัวนี่แล้วก็เดี๋ยวตัวละเก้าพันครับ
เริ่มต้นได้เงินได้เงินประโยชน์ได้เงินทักษิณแล้ว
สามพัน สี่พัน ห้าพัน
ครับ
มีเบิดแต่ว่าเพิ่นบ่มีเวลาไปส่งพี่น้องทางสำโรง เพราะว่า ขายมื้อนี้มื้ออื่นก็ไปซื้อไหม
บ่แล้วนี่ตีเมื่อห่อนี่ก็ไปซื้ออีกแล้ว
แน่เมื่อฮอนเฮือนก็ไปซื้ออีกแล้วพี่น้องเพิ่นบ่มีเวลาส่ง น้อยๆก็สาม สี่พัน ห้าพันมีเบิด
ตัวเดียวเนี่ย จะขายสองตัว โอ้ย ตัวเดียวก็เอาแปดสิบเจ็ดร้อย
แคนแคนนั่งสี่ฮอดหกพันอยู่บ่เสียนาย
ได้ครับ
แคนแคนนั่งสี่
นี่มา หกสิบสามร้อย
อืม หกพันกว่า ไปจากไหนไปเห็นเนื้อกับมาหาเพิ่นในตลาดเอา
ทั้งสามเตี้ยพอ
ใส่ตัวเลยหาสามแม่นี่
ตาดำ รอดหาไว้
นั่นบ่มักนั่นบ่
มันมาเดียวสองละกอมัน
ห้าพันสามร้อยบาท ก็ไปเลี้ยงใส่หญ้าไว้อยู่
วันอาทิตย์มันก็มา
นี่ให้เลือกหลายพี่น้องทั้งสำโรงใครจะได้ก็มาหาเลือกก็โหลดเพิ่นบ่ได้ไปส่งเด้อพี่น้องเมื่อฮอดเพิ่นก็ไปตลาดทั้งสุรินทร์เพิ่นก็ซื้อมาเพิ่นก็ขาย อย่าไปต่อมันเมื่อยใน ทั้งสุรินทร์มาซื้อในตลาดนี่มันจะง่าย หลายสุด
ขายโลสองร้อยห้าสิบปลาไป ไม่ได้กำไร
ว่าแม่สาวหนีน้ำหนีน้ำหนีน้ำ หนีน้ำหนีน้ำคือบ่เอางูเวียดมาขายคือเขาบุญเวียดเขาซื้อดีกระดอกเพิ่นมึงดูพุ่นน่ะ เฮ้ยบ่จักได้บ่เงินเวียด
โอ้ยจะได้แล้วเนาะ
คือบ่เอาของงามๆมาขายให้มันแหน่อ้วนๆแม่นเบิดบ่นี่
ของงามๆฮะ
แม่นเบิดบ่นี่
แม่นเบิดละสาม
ไล่ละฮอดสองหมื่นอยู่บ่
บ่เหลว
อืมอันนี้หมื่นเท่าไหร่นี่
หมื่นแปดพันห้า
เออ
แม่น่ะหมื่นหกพันห้า
นี่ไงกับหมื่นหกพันห้า แม่นี่แห้งสิถือกว่าหมู่ที่สันฟังบ่
แม่นแม่นี่หมื่นสี่พัน
น่ะ สันตัวสีบ่คือหมูมันก็ถือกว่าหมูตัวปืนเรื่องงาม
สองหมื่นเก้าพันห้าเขาเนี่ย ก็ได้
สองหมื่นเก้าพันห้าสีงาม มือเรื่องงามห้างได้ โอ้ย ว่าแม่
แปดพันห้าแม่
ว่าแม่สาวยังพอซื้อพูดได้ได้เงินดิจิตอลก็มาซื้อได้พี่น้อง ได้เงิน ทักษิณก็มาซื้อแน่นั่นผู้ใดคนพิการ แต่ก็มีบัตรคนจนพอซื้อได้เนาะอ่า พอซื้อไปเลี้ยงอยู่หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท
เบิ่งขาเนี่ยผมเก่ง
อืม มามามาเบอร์โทรไว้ครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
อืม
ห้าสามเก้าสี่ห้าศูนย์หกครับ
มักตัวไหนล่ะก็โทรมาบอกเพิ่นเพิ่นไปส่งหันเฮือน
ครับผม
อืมได้เงินหมื่นมากก็มาซื้อไปเลี้ยงไว้ พวกมันถึกเนาะ เออ
เรื่องหยังก็บ่ได้ซื้อ
ร้อยสี่สิบบวกแม่มันน่ะ
หมื่นสามพันห้า
จักลูก จักลูกแล้ว
หมื่นสามพันห้าแม่
ลูกสาม
ลูกสาม
แม่นหมื่นสามพันห้า
แม่นสามพันห้า
แม่นอยู่ล่ะ
ฮะ
แม่นหมื่นสามพันห้า
แม่กับลูกหมื่นห้าพันเก้า
อันละแม่นหมื่นสามพันห้า
ว่าเอาแม่มันเอาหมื่นสองพ่อ
เออ ลูกสาวงาม ผู้ใดมัก
ลูกเนี่ยบ่แดงจะมองมันบ่แดงเท่านั้นละลูกมันน่ะ
ผู้ใดมักผู้ใดมัก ต่อรองได้หลายเติบหัวเสียบอยเพิ่น
สาวสองเดือน
อ่า ไปสนใจติดต่อมาเลย
ครับผม
ประมาณนี้ละ
ศูนย์เก้าศูนย์
อ่า
สองสามสี่ห้าสามสองเก้าครับ หัวยุทธการพืชผลบุญเด้อ
ส่งให้เบิด
ส่งให้เบิด
อืม
พัทลุงสงขลายะลา
โอ้ยได้ราคา
ส่งคือกันจ้างเขาไปเข้าไปเบิดนั่นน่ะ
เออ
โลละสิบแปดละ
จักพันก็แม่ลูกเฮาจักพันก็แม่ลูกเฮา จักพันก็
หมื่นสามพัน
ไม่ว่าแม่นบ่ฮอดหมื่นซั่นดอกก็เลยถามมาจักพันซะเด้อ
หมื่นหมื่นสามพันครับ
งัวไทย
งัวไทยครับ
มันสดแน่ก็เลยแพงเออลูกแรกกัน
สดครับสดสด ห้องเลยครับราคาขายมีเด้
ลูกแรกก็สิประมาณนั้นลูกมันจักบาทหนอ
ราคาห้องครับมันบ่ได้ราคาขายเด้
ลูกมันจักบาทหนอ
ลูกมันก็ให้สี่พันหกขายบ้านขาย
ให้ใครแม่มันก่อนเนาะ
แม่น
ว่าได้หลายเจอไปลูกมันถือว่าได้หลายได้ลูก
ครับ
โอ้
ในหลายอยู่แล้วยังไง
พ่อเห็ด พ่อเห็ดอยู่กับลูกมันได้สี่พัน
เว้ย
แม่มันก็สิบ่ได้บ่หกพัน
แม่มันบ่มีราคาครับเฮ็ดบ่ได้ บ่มีราคา
โอ้ยผู้ใดก็จ้องแต่ลูกมัน
แม่น
เอ้ย เงินสามพัน
แม่น
ไปจะใส่ไปเลี้ยง ถ้ามีผู้อยากได้เบอร์โทรไปเบิ่ง
ศูนย์เก้าสี่ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดสี่ศูนย์ห้า
ไปส่งเขาบ่ล่ะ
ส่ง
อืมถ้าได้ราคา
เออเลยราคาส่งครับ
เออ ลูกลูกแรกลูกแรกก็ห้อง
ลูกแรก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 
ก็ราคานี้จะราคาจังสี่ต่อล่ะแต่ว่าบวกค่าน้ำมันว่ายังไงเออ
แม่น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 บวกค่าน้ำมัน
ก็จังสั่นตัว
แม่นครับพอใจไหมนี่พอใจ
เออ
ลูกมันก็ให้ได้สี่สิบเจ็ดร้อยขายอยู่ลูกมัน
ห้อย
สี่สิบเจ็ดร้อย มันเป็นยังไงจะว่าพอเจ้าเขาหาพันอยู่นี่
ถ้าเบิ่งกับ ถ้าเบิ่งกับพ่อขายแล้วพูดถึงว่าถ้าผู้มาถ่ายคลิปได้
เจ้าคอยถาม
พ่อเมียนอะไรนั่นแม่มันก็จะได้อยู่ตัวห้าหกพัน
แม่น แม่หาคนดูดิ
ห้าพันรูป
แม่นก็ให้แต่หาพันหาก็หกพันเลยที่
ครับสวัสดีครับ
บ่ได้ขายบ่ได้บ่ต้องขาย
เพียงเลยเดียว
อัน แยกลูกได้บัด
แม่นี่บ่ อีนี่หมื่นห้าร้อย
มันบ่ฮอดหมื่นห้อย
เอาห้อง
บ่
อืม
<laughs> ต่อตัวเนาะ
เออ
อืมแม่นความเล่า
ว่าลูกสองเท่านั้น
ไผสิบ่ห้องไว้เนาะ
โค้งใหญ่หนังหนาดี
อืม เอา แยกลูกกับประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งว่าถือพ่อใหญ่เขียวจากบาทก่อนบาท มื้อนี้พ่อใหญ่เขียวสงสัยได้งัวแพงมาบ่ทันได้ขายนี่ จะเกาว่า
เหลือตัวเดียวเนี่ย
นี่แม่นไปใส่
แม่งคือรถทั่วนี้แหละ
โอ้ เขาให้จักพันแล้วกันนี่
หาปัญหา
อืม
เดี๋ยวน้ำพันหกพันเดียวนี่จังว่ามันขายกันอยู่หาร้อย
ก็ซื้ออยู่ตัวนี้ ผ่านอยู่ตัวนี้
ไอ้ไอ้มันถือกไหนมันสะส้นเนี่ยน่ะ
เออ
ไอ้มันถือกมันส้นเอาได้น่ะ
แต่ตัวนี้หน่อยเขายังให้
เออ
ตัวหน่อยเขายังให้สี่พันเจ็ด
เพิ่นให้ทหารพันหานี่จังว่า
เออ
ไปมันถือกไหนมันมันส้นเอาเนี่ย
<laughs>
ของสิบนกับมือคือเก่าได้ของนั่น
เอ
ยอคือเด้อเกียยอคือเด้อ
อ ได้ขาย คนหุ่มดีป่ะนี่
คนหุ่มซื้อ
ได้ขายอยู่ดอกได้ขายอยู่ดอกจังได้ก็ได้ขาย เขาให้หาพันหา เจ้าของเที่ยวจักบาทก่อนเจ้าของเที่ยวจักบาทก่อน
เสียเพิ่นหกสิบสามร้อย
โอ้ยมันก็หกพันเหรอตัวนั้นมันดูสี่พันนั่นนั่นสี่พันเจ็ดนั่นนั่นเห็นไทยมันนั่นอยู่นั่นเมียไทยๆนั่น นั่นเอาเอาขาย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  ก็ได้ขายได้เพิ่นมา
เอออยู่ในใจนี่ล่ะ
เทิดหกเป็นบ่
แม่น
เออเทิดหกพัน ทั้งนี้พอเราหกพันหูอยู่เอาสู้กันเมือง สู้สู้กันเมืองสู้กันเมือง ยงไปเป็นปุ่มเลยบาท แม่นอยู่บ่
หมื่นสอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมื่นสองพัน
หมื่นสองพัน
แม่น ลูกผู้
ลูกก็ผูกว่ะ
ลูกตัวผู้ลูกแรก
ตำนี้มัน
บูมี
จอย
จอย
อ่า
มีแต่จอย
หมื่นสองพัน
แม่น
ลูกเท่าไรลูกสองลูกแรก
ลูกแรก
ส้มซื่อๆเนาะ
นี่เดี๋ยวมันจอยงัวอยู่
มันส้มมันจอยแล้ว
มันจอยแห้งเลย
ตัวผู้ หมื่นสองสูงเลยพี่น้องเมตรสี่สิบคนในตัวนี้ คืออยู่ตัวนี้มีแววมันสูงเลยก็ถือว่ามีแวว กับมันสองตัว
ตัวละหกพันนะ
ลูกมันจักบาท
ลูกมัน
เอาพอสองพันหาอยู่บ่ลูกมัน
เขาให้สองพันหาแล้วมันขาย
แน่
สิขายสี่พัน
โอ้ย กันมาสองพันหาของสิได้ขายคือเดาใจเจ้าถือว่า
บ่
<laughs> ขึ้นว่าถือ
เขาใหายอยู่สามหา
ขึ้นว่า ขึ้นว่าเขาสิให้เท่านั้นแม่นดีเนาะ
สามหาเขาก็ให้อยู่
โอ้ มันแมนอยู่แต่ว่าขึ้นว่ามีผู้ให้สองพัน ที่แม่นเสียบอยพี่น้องว่าจังได โครงสร้างดีของเราอยู่ ไปดูของเสียบอยเลยพี่น้องว่าจังไดตัวนี้คือว่าใคร
สูงดี
ว่าลูกมันสองพันหาเขาก็ให้สองพันหา เอาเอาเอาได้เป็นตาได้ขายอยู่ดอกเขาโทรมาหาดอก ทีมงานเสียบอย โอ้อาจารย์เพิ่นบุก มื้อนี้น้ำ น้ำบ่ท่วมบุกเลยมื้อนี้ ให้เพิ่นไล่ไปเลยก็แม่ลูกนี่
อ่า
ฮะ ให้เพิ่นไล่ไปไหน
พัน หกพัน
ฮะ
พันหกพัน
หมื่นหกพัน เจ้าของงัวที่เอาจากบาทเกาะ ใกล้กันอยู่ตัวละใกล้สิได้กันละตัว
โอ้ยผมมองการบ่หลายแล้วกันอยู่บ่ได้ว่า
ลูกตัวแม่มันก็พอซื้ออยู่ลูกตัวเมีย แม่เพิ่นก็เม็ดสามสิบ จะเบิ่งอยู่ไม่จะเบิ่งอยู่ สิเอาเท่าไรมองเอาเลยก็เดี๋ยวนี้ ให้พี่น้องเขาจากได้นำ ฮะ หมื่นแปดพัน หมื่นแปดพันพี่น้อง พอเบิ่งของเราอยู่โอม